แล้วครับดีครับเพื่อนๆครับผมตอนนี้ผมอยู่บนเขาสูงนะฮะ ยายพามาตัดทุเรียนเดี๋ยวผมจะพาไปชม น้ำตกข้างล่างนะครับ อันนี้งวดสุดท้ายแล้วครับกันยาวกับหมอนทองนิดหน่อยนะครับ นี่ต้นทุเรียนโบราณไม่ต่ำกว่า30 ปีนะทุเรียน โอเคครับผม ผมจะพาไปดูน้ำตกข้างล่างนะฮะ <coughs> มันเป็นการไลฟ์สด แบบ
ดูหลักกำด้วยเอามีดไปด้วย
ฮะ
มีหลักกำเอามากำมาด้วย
เดี๋ยวจะมีละกรรมมาอีกนะฮะ
เอาหลักกำมาด้วยเดินดูหลักกำเลย
มีขอใช่ไหมล่ะหรือมีดเล็ก
เลือกก็ได้ นี่อ่ะ
มีดเล็กอันนี้แม่
เลือกก็ตักได้ขอก็ได้เอาไม่ขอก็เอาไปเอามาก็เอาเคี้ยวไปเคี้ยวมาแล้วหาบเลยเอาเคี้ยวไปแก่เคี้ยวไปเลยแต่ตัดแล้วมัดเลย หาบมาเลย เคี้ยวก็เอาแก่ก็เอาหมดเอา เคี้ยว
เดี๋ยว
ดูหลักกำมาด้วย
วิธีตัดทุเรียนของผมอะ อุปกรณ์ผม ไอเดียครับผมเนี่ยเอาเชือกผูกทุเรียนลงมานะเพราะว่าทำกับคนแก่นู่นยายก็อยู่นู่น ให้ยายเขานั่นมานะฮะ อันนี้เทคนิคครับไม่สวนลิขสิทธิ์ นี่เดี๋ยวผมจะไปดู น้ำตกข้างล่างนะครับ นี่ครับ เอาแบบสุกๆมาขายให้สัก2-3 ลูกน้าดาวเขาบอก เอาสุกๆให้ขายสัก2-3 ลูก
ขายเลยเนี่ย
ขายเลยไม่ต้องกลัวยิงเอิญบอกขายเลยครับ ไม่ต้องกลัวกินได้เลย
เอาขายลูกชุบก็ได้
น้าดาวเขาบอกมากินอ่ะไล่สดอยู่เนี่ย
เลยขายหน่อย
ขายราคากันเองไง
กิโลร้อยพอ
<laughs> กิโลละ100พอโอ้
เอาอันไปแค่เอาเคี้ยวไปเอาเคี้ยวไปอย่างเดียวแล้วหาเลยเอาตัดเอ็นสลายมันยาวๆหน่อยแล้วมัดหาเลย เนี่ยดีกับกำข้างล่างอ่ะมี
เดี๋ยวดูหลักกรรมก่อนเตรียมขอไป เดี๋ยวเราจะพาไปชมน้ำตกนะครับ น้ำตกอยู่ข้างล่างผมนะครับ นาดาบอกแบบแฉะไม่เอาเด้อไม่มีแฉะแล้วครับผมแบบ กินได้เลยกำลังนุ่มแบบกินมาแล้วแต่ผมเป็นหวัดมันได้กินเท่าไรยายเอื้อนเขากิน กำลังดีเลยครับ ยายเอื้อนเขาบอก
มันหวานมันกรอบเลย
ยายเอื้อนบอกราคากันเองกิโลละ100พอเขาบอก <laughs> แล้วก็ผมจะพาไปดู น้ำตกนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูน้ำตกนะฮะ เราเตรียมมีดก่อน เนี่ย อันนี้ลงไม่ยาก ไม่ได้นะครับลงไปบนเขาเดี๋ยวเตรียมมีดไปนะฮะ นี่ครับ เป็นลองกองฮะ ที่ มันมีผสมผสานฮะทุเรียนกับลองกอง เอาละครับวินาทีพาชมครับ พาลงเขาดูน้ำตกนะฮะ เพื่อนๆจะได้ยิน เสียงน้ำตกใช่ไหมครับ นี่นะฮะ อยู่ข้างล่างแล้วนะครับ ลงเขาต้องระวังลื่นนะครับ เราจะทำแบบแบกกิวเลยนะแบกกิว VS The World นะครับอันนี้ก็ VS จันทบุรีนะครับ มหากรุง VS จันทบุรีนะฮะ นี่ครับผม เนี่ยดูทางนะฮะ มาดูว่าข้างล่างอาจจะมีทุเรียนหล่นมาแล้วไหลลงมานะครับ นี่ครับ เห็นน้ำตกไหมครับ โน่นน้ำตก เจ๊กิมบางพลัด ฝั่งกรุงธนนะผมพามาดูน้ำตกบนเขานะครับ นี่ครับ มาตัดทุเรียนนะ เบื้องล่างผมเป็นน้ำตกนะครับ เดี๋ยวจะพาดูต้นสละ นะฮะต้นสละว่าไม่รู้จะ ตัดได้ไหม ไม่สบายเป็นหวัดให้เหงื่อออกเนี่ยจะได้หายดีนะครับนี่เทคนิคผมนะ เป็นหวัดนอนมากก็ไม่ดีครับ โอเค นี่ เดี๋ยวเราจะได้เล่นน้ำกันนะ เห็นไหมฮะ เขาเนินนะครับ นี่ฮะ เราลงมาจากเนินนะครับ เนาะมันนะถ่ายให้ดูเนาะ มาหาทำงานให้ทิ้งต้องถ่ายทำเหมือนกันเอื้อ โอ้โหลื่นลงมาแล้วนะครับ แต่เราไม่ต้องกลัวเรามีชุด นะครับผม นี่ครับน้ำตกบนเขาสูงนะฮะ ผมพามาชมนะครับวันนี้มาตัดทุเรียน นะครับ ผมลงมาจากเนินนะครับ นี่ครับ เย็นชื่นใจ นี่ฮะ ปึ๊บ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 ขึ้นไป มีสวนยางพาราอยู่ข้างหน้านะครับ โอเค นี่ ได้แล้ว ถึงน้ำตกแล้ว มันเป็นน้ำธรรมชาติ นี่นะครับ น้ำตกธรรมชาติ นี่นะฮะ น้ำตกธรรมชาติครับผม น้ำอย่างนี้ ถือว่าเย็นนะฮะ เย็นนะครับ น้ำเย็นนะฮะ ที่จันทบุรีครับผมมาขึ้น ตัดทุเรียนครับผม และเป็นมีน้ำตกด้วยนะฮะ นี่นะฮะ น้ำไหลเย็นมากเลยครับ น้ำไหลเย็นมากนะครับ นี่นะ ยังไงขอยุติบันทึกวิดีโอไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมก็จะ เล่นน้ำสักนิดนึงเนาะ เนี่ยฮะลงมาจากเขานู่นนะครับ นี่ลงมาจากเขานู่น ปึ๊บลงมาตรงนี้ นี่ นะครับผม เอาละ ยุติแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมเดี๋ยวจะถ่ายภาพวิดีโอภาพนิ่งฮะ